สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านสตอรี่นะครับ ช่องแยกมาจาก Stang Story นะ วันนี้จะมา พามาดูวิธีการทำสี loft พอดีป๋าจะ รีโนเวทนี่กำแพงนี้นะครับที่เห็นอยู่ สีจากในกล้องกับสีจริงจะไม่เหมือนกันเนาะบอกก่อนนิดนึง เพราะว่าสีจริงๆเขาจะออกเป็นสีออกส้มๆ ลอบๆนิดนึงแล้วก็ มีการซ่อมรอยแตกรอยร้าวนิดนึงก็เลยต้องซื้ออันนี้ เป็นสี loft ของ iLoft นะครับ มาทำใหม่ เดี๋ยว บอกก่อนนะวันนี้ไม่รู้ว่าผลงานมันจะออกมาเป็นยังไง ผมไม่ใช่เอ็กซ์เพรสนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาสวยออกมาเป็นยังไงไม่รู้เนี่ย กำแพงผืนนี้ทั้งผืนเลยนะครับ เรามาดูกันเปิดมาแล้ว ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ถุง นะ มีถ้วยผสม อันนี้ ถัง น่าจะมีของอะไรอยู่ข้างในอีกทีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสีที่ผมเลือกมา ซึ่ง มันก็เป็นสี ซึ่งตรงกับ สีส้มนี่นะครับ สีออกส้มๆนี่ เรามาดูกันต่อ อันนี้ในถังเมื่อกี้นะครับ เปิดออกมานี่ เปิดออกมาก็จะมีเป็นตัวโฟมแว็กนะครับ Water Bomb Glass แล้วก็มี ฟองน้ำมาให้1นะครับ ส่วนถุงเมื่อกี้ที่เราเปิดกันเนาะ ก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นไม้คนนะครับ ไม้กวนสี อันนี้เป็น อะไรอะ กระดาษทราย เบอร์600เหรอ เบอร์600นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเกียง นะครับ ตัวนี้เป็นตัว น่าจะเป็นตัวขูด ก็จะ เท่าที่ดู พื้นที่ที่เราจะ ทาสีนะครับ ประมาณความยาวก็ประมาณ3เมตร 3 เมตรได้ เราก็จะใช้สีแค่2ถ้วยตวง ตามที่ในคู่มือเขาให้มานะครับ แล้วก็ใช้น้ำประมาณ 700 ml เนาะ อันนี้ผมใช้ถ้วยของเขาเลยนะครับ ตวงมาประมาณ2ถ้วยนะครับ 2ถ้วยตวง อันนี้น้ำ1ถ้วยตวงประมาณ500 ซีซีนะครับ เดี๋ยวอีก250 เราก็เทลงไปเลย เนี่ยครับ คนจนเนื้อมันเข้ากันอย่างนี้นะ สีน่ากินเนาะ โอเค เข้ากันแล้ว เขาบอกว่าให้ทิ้งเอาไว้ก่อน ให้มันเซตตัวกันเองประมาณกี่นาทีนะ 4-5 นาทีได้นะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้เรามาทาแล้วนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมีเป็นตัว ฉาบตัวเกรียงตัวนี้นะครับ ก็ทาอย่างนี้เลย ไว้ มามี ต้องหาที่รองละ สีรอบแรกนะครับที่ทำเสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณ 40-45 นาทีนะครับ แล้วก็อันนี้จะมาเริ่มทารอบที่2นะครับ อันนี้รอบ2ทาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ ก็ สีก็ค่อนข้างถูกใจนะครับ แล้วก็รอบต่อไปก็คือเดี๋ยว เขาเตรียมกระดาษทรายไว้ให้เขาให้เอากระดาษทรายลูบ ในขั้นต่อไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ เรา ขัดเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ตอนสุดท้ายนี่เหลือ เขาเรียกอะไร โฟมแว็กเหรอครับ โฟมแว็ก waterborne glass เดี๋ยวเหลือแต่เอาแว็กนี่ปาดลงกำแพงสีนะครับ เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเนื้อแว็กประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะใช้ตัวนี้ที่เขาให้มานะครับ เป็น แผ่นพลาสติกเอาไว้ลูบ แว็ก เนาะ เสร็จแล้วนะครับนี่ การลงแว็กก็เหมือนการเคลือบชะแลกเลย เหมือนงานไม้อะครับ ก็คือแบบ เคลือบให้สีมันวาวเงาขึ้น แล้วก็ ทำให้ลายของสีที่แบบมันเป็นล็อบอย่างเงี้ยครับ มันเด่นขึ้น มันทำให้ชัดขึ้น ก็สวยดีนะครับ ก็ใช้เวลา ไม่นานเลยที่จะทำกำแพงนี้นะครับ จริงๆเสียเวลาในการรอสีเขาแห้งเท่านั้นเอง เรียบร้อยแล้ว นี่ ผลงาน นะครับ ก็เป็น สีลอฟอย่างนี้เก๋ๆ DIY ทำเองเนาะ ไม่ต้องไปจ้างช่าง นี่ ก็ สนุกดี เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ที่แบบไม่ใช่ ช่างมืออาชีพทำกัน นะ ก็สวยดีนะครับ ก็ทำเอง ลองดู มีข้อดีอย่างหนึ่งของ คือเขามาเป็นผง เพราะฉะนั้นเราสามารถคำนวณได้ว่า ใช้ปริมาณแค่ไหน ส่วนที่เหลือเราเก็บไว้ทำใช้งานคราวหน้าได้ต่อไปอีก ก็ ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป๋าสตังค์ด้วยนะครับ ให้ป๋าโอด้วยเนาะ นะครับ เป็นช่องที่แตกออกมาจากช่องน้องสตังค์สตอรี่นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย